ตรงไหนกันนะให้เห็นชัด
ฮัลโหล เอาเชิญครับพี่น้องเข้าห้องประชุมครับ
ๆเชิญค่ะสามสิบครัวเรือนค่ะเร็วๆปอตำบลเรียกให้หน่อย
ฮัลโหล ผู้ใดกลับบ้านแล้วก็ตื่นมาก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มา เกษตรมีของมาแจกมื้อนี้ ว่าที่ เก้าอี้ก็ดี
เรายิ่งใหญ่มาก
อ่าเอินมากแม่ อันรวยได้บาท ฮะ อย่างคนละลูกอันนี้มะม่วงสามลูกมีตากับยายสองคนแบ่งยังไงให้ได้เท่ากัน คนละหน่วยเกินจังไหนเอาไหม
ศีลภาวนาและการสงเคราะห์นะคะ ซึ่งท่านพระครูก็ได้แจ้งไปแล้วว่าสิ่งของปัจจัยนะคะข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ร่วมทำบุญกันในวันนี้ท่านครูก็ท่านพระครูก็จะคืนให้กับกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและก็ เด็กๆที่มาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะวันนี้ตลอดจนปัจจัยที่ได้ทั้งหมดนะคะท่านพระครูก็มอบคืนทั้งหมดเลยนะคะก็เดี๋ยวขอสาธุพร้อมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะได้แจ้งยอดบุญหนองบัวทองนะคะก็ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการไม่ใช่ว่าโครงการแอบบ้านเราไม่ดีนะก็คือดีค่ะทีนี้เราก็จะทำมาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะประกวดในระดับอำเภอซึ่งท่านนายอำเภอบอกแล้วว่าจะมีสามรางวัลเนาะที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะแล้วก็อีกรางวัลมีอะไรก็เดี๋ยววิทยากรของเราก็จะได้แจ้งในเรื่องของประโยชน์ของธนาคารใต้น้ำใต้ดินเพิ่มเติมนะคะแล้วนอกจากนี้ในส่วนของถัดจากธนาคารน้ำใต้ดินเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูในเรื่องของ พืชผักสวนครัวใช้ชื่อตรงนั้นว่าหลุมสามัคคีนะคะเพราะว่ามีหลายๆท่านแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะคะส่วนราชการท่านราชสีมานะคะนำโดยท่านนายอำเภอการกาญจนวงศ์สกุลนะคะท่านก็เป็นพ่องานแต่ว่าวันนี้ท่านส่งรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอมานะคะเนื่องจากว่าท่านก็ติดภารกิจนะคะเข้าอบรมนักปกครองระดับสูงซึ่งก็จะกลับมาในวันที่สี่สิงหาคมนี้นะคะก็ โครงการไปทั้งหมดสิบคนนะคะตัวแทนละสิบคนถามว่าไปทำอะไรบ้างในสิบคนนี้ ระยะเวลาทั้งหมดก็ห้าวันสี่คืนนะคะซึ่งกิจกรรมทั้งห้าวันก็แน่นทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อที่จะนำความรู้แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆนะคะมาร่วมพัฒนาสิ่งไหนที่ดีขึ้นแล้วแล้วก็ทำให้ดีขึ้นยิ่งแล้วก็ต้นไม้ที่อำเภอมอบให้หรือยังคะกลุ่มเป้าหมาย ไปปลูกหรือยัง ปลูกแล้ว เมล็ดพันธุ์พอหรือยังคะ ยังไม่พออยู่ตรงไหน ตู้กับข้าว หรือ ที่ท่านพระครูชอบพูดบ่อยๆก็คือหลังตู้เย็น หลังตู้เย็นหลังตู้เย็นนะคะพระครูยังไม่ได้เพาะเลยอาหารวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผอรพสตนะคะไม่ทราบว่าท่านจะมาทวงงานพวกเราหรือเปล่าในเรื่องของขยะเปียก บ้านไหนทำขยะเปียกแล้วบ้าง หนึ่งบ้านนะคะท่านผอเป็นที่น่าหนักใจไหมคะว่าบ้านนาตุนมีคนเดียว ค่ะวันนี้ก็จะให้ท่านมาพูดในเรื่องของถังขยะเปียกต่อนะคะรณรงค์ต่อค่ะก็พูดมาเยอะแล้วนะคะท่านประธานนั่งรอจน
ยก วิโรจน์อัคบุตรนะครับไปไปร่วมประชุมแล้วก็ท่านก็รับปากว่าจะ มาร่วม ขับเคลื่อนโครงการนี้ในในพื้นที่ตำบลและวันนี้ท่านก็ได้ปรากฏตัว ปรากฏตัวยืนอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนชาว ตำบลหนองบัวทองนะครับแล้วก็มี เอ่อไม่รู้ท่านกำนันอยู่ตรงไหนแล้ว ท่านกำนัน สมชัยอยู่ไหนแล้วนะครับ คือ อำเภอรัตนบุรีเนี่ยอ๋ออยู่นี่เองนะท่านกำนันมามานั่งด้วยกันมา เอาเก้าอี้เข้ามาเพิ่ม โอเคครับ อ่า อำเภอรัตนบุรีของเราเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ ขับมาดูท้องไร่ท้องนาเนี่ยระหว่างทางเนี่ยสวยงามพี่น้องขยันขันแข็ง ผมเข้าใจคนลาวเนี่ยเป็นคนขยัน น้อยมากจะมีผมไม่รู้ว่ามีคนลาวขี้เกียจไหม ผมว่าคนลาวขยันนะที่ผมพูดว่า ภรรยาผมเป็นคนลาว เป็นคนลาวชุมพลเนี่ยขยันเคี่ยวเข็นให้ผมทำงาน ทำงานจากอำเภอแล้วกลับไปบ้านนี่ไปเคี่ยว แล้วก็วันนี้เนี่ย กิจกรรมที่เราลงมือทำมันแทนคำอธิบายแล้วมันให้เกิดความเข้าใจไปในตัว เรื่องเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยผมไปดู ไปดูครั้งแรกเนี่ยที่วัดทุ่งสามัคคีของหลวงพ่อพระครู ผาสุกิจโสพลไปดูครั้งแรก ก็ดูอย่างธนาคารน้ำใต้ดิน ผมก็เลยคิดเอ๊ะมุมบ้านเราเนี่ยมันก็มีที่เฉอะแฉะเยอะนะ ตอนนี้ผมเตรียมล้อรถแล้ว เตรียมท่อ พี วี ซี แล้ว วันนี้คนงานที่บ้านน่าจะขุดให้แล้ว ทีนี้ เปิดดูในคลิปวิดีโอ ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่คลิปวิดีโอมันก็ มันเป็นภาพที่เขาถ่ายแล้วเขาก็ตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วเวลาเราสงสัยเราไม่รู้จะไปถามคลิปวิดีโอยังไงใช่ไหม พอวันนี้มาเห็นภาพตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่หลุมว่างๆแล้วเอาอะไรลงไป หนึ่งสองสามขั้นด้วยอะไร ผมเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ ธนาคารน้ำใต้ดินที่บ้านเนี่ยต้องไปลงมือทำอย่างน้อยหลุมที่หนึ่งจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้แล้วก็ต้องขยับต่อไปว่ามุมบ้านตรงไหนที่มันสามารถ รองรับและน้ำได้อีกก็จะไปทำอีกทีนี้ วันนี้ได้กำไรอีกพอทำ ธนาคารน้ำใต้ดินเสร็จ